สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ คิดถึงประกันชีวิต คิดถึง เอ ไอ เอ เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim ดี เอส Plasma ให้คุณมากกว่าความเย็น เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดใส กับเนสกาแฟเรดคัพ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกวันนี้เป็นเรื่องที่เราเอาชีพจรของโลกทั้งหมดเนี่ยหมุนเวียนมาที่เมืองไทยและมาทางตะวันออกครับ เพราะว่าปรากฏการณ์ล่าสุดนั่นคนตะวันตกกำลังจิตใจภาวะพะวง จิตใจวอกแวก ต้องการความสงบทางใจ ที่เราวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องการบ้านการเมืองเรื่องสังคมเรื่องความวุ่นวายปั่นป่วนทั้งหลายแหล่เนี่ยความจริงทั้งหมดนี่อยู่ที่ใจอย่างเดียวนะครับ คุณวีนารัตน์ และก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากเห็นคุณวีนารัตน์แอบไปดูคนทำสมาธิคนทำโยคะในที่สวนโมกด้วย แล้วก็มีหลายๆจุดด้วยเนี่ยก็เลยสงสัยว่าคุณวีนารัตน์กำลังสนใจอะไรอยู่ครับ
คืออย่างนี้ค่ะ คือจากแต่เดิมเนี่ยเวลาเราบอกว่าโลกตะวันตก หรือว่าประเทศตะวันตกเนี่ยเราก็จะนึกถึงเทคโนโลยี
ครับ อือหือ
วิทยาศาสตร์ เขาสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างที่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้ข้อจำกัดต่าง
ครับ
ๆ แต่ไปๆมาๆทุกวันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าชาวต่างชาตินะคะ ต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับการนั่งโยคะ การฝึกสมาธิมากยิ่งขึ้น
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อเขาเนี่ยก็มีความเจริญทุกๆอย่างนะคะ
ครับ
มีเงินทองชีวิตก็มีความเป็นอยู่ที่ดี หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนทางด้านโลกตะวันออกเองเนี่ยก็มองว่าตะวันตกนี่แหละเป็นต้นแบบที่ถูกต้อง
ครับ อือฮึ
I think because of some of the social problems that the West is encountering, The, uh, the alienation many people feel, uh, alienation from themselves, which is expressed in graffiti, in drug taking, in alcoholism, in homelessness, uh, the way we treat our poor, the way we treat uh, mentally ill people in the West. I think there's a lot missing there, that, and people are seeking a better way. And I think there's this sense that spirituality can help move to there.
มีความรู้สึกตลอดชีวิตแสวงหาอะไร มันไม่มีความความสุขนะคะอยากต้องมีอย่างอื่นไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นอย่างเดียวนะคะ
I think that the Western way of um, going after the future and going after their goals hasn't brought them the happiness that they thought that it would, so that they're starting to turn to um, other cultures to expand their mind and to maybe to um, find some inner peace.
เบื่อโลกนะเวลาเราบวชเป็นเณรอายุสามสิบ สามสิบเอ็ดปีนะแล้วก็เขาเคยผ่านหลายอย่างก็เคยจบปริญญาเคยทำงานเป็นเอ่อเป็นแบบ counselor แล้วเคยแต่งงานแล้วหย่ากันแล้วแล้วก็ทดลองดูหลายอย่างแล้วก็ไม่พอใจกับชีวิตฆราวาสแต่สิ่งที่ทำให้เรามีอารมณ์ที่ทำที่เป็นเป็นแบบแสงสว่างเป็นเป็นเรื่องพุทธศาสนาเราไม่รู้ทำไมเป็นอย่างนี้เพราะส่วนมากอเมริกันไม่ค่อยมีอารมณ์อย่างนี้แต่แต่เราก็มีศรัทธาอย่างอย่างมากทีเดียวแล้วก็บวชแล้วก็ไม่เคยอยากสึกเหมือนกันมา
หรือว่าจริงๆแล้วการที่คนตะวันตกเนี่ยสนใจศาสตร์เหล่านี้มากยิ่งขึ้นมันเป็นเพียงแฟชั่น
อือฮึ มันไม่อาจจะไม่ใช่แฟชั่นซะเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวนี้เป็น
อย่างที่เราเห็นในนิตยสารโยคะ Journal นะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขล่าสุดของปีที่แล้ว มีคนมาฝึกโยคะเพิ่มถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ คิดเป็นจำนวนคนยิ่งน่าแปลกใจใหญ่ เขาบอกว่ามีถึง สิบหกจุดห้า ล้านคนปีที่แล้วที่ฝึกโยคะอย่างเดียว นี่คนอเมริกันแท้ๆเลยนะครับ แล้วถ้าหากดูบรรดาดาราคนดังฮอลลีวูดเนี่ยหลายคนเลยครับ เขาบอกเขาเดี๋ยวนี้ฝึกสมาธิฝึกโยคะด้วย
ไม่ว่าจะเป็นมาดอนน่าเกวนเนตพาโทรเห็นว่าสองคนนี้นี่เชี่ยวชาญมากมาดอนน่านี่กลายเป็นเซียนโยคะไปแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นวิกตอเรียเบคแฮม
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
หรือว่าภาพที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็คือริชาร์ดเกียร์
ใช่
กระทบไหล่กับดาไลลามะตลอดเวลา
พูดถึงสมาธิเนี่ยแม้กระทั่งนักเล่นบาสเกตบอลระดับ เอ็น บี เอ โค้ชหลายคนก็บอกนะครับว่าจะใช้สมาธิเนี่ยเพื่อจะฝึกให้นักกีฬาเขามีความสงบมีความนิ่ง แต่ว่าที่น่าสนใจกว่านั้นคือในสงครามสิในสมรภูมิที่อิรักฐานอิรักเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มใช้สมาธิคือจะมีการฝึกสมาธิ เพราะว่าการอยู่สนามรบนั้นเป็นการท้าทายต่อจิตวิญญาณความสงบนิ่งของสมองแน่นอน ยิ่งกว่านั้นนะเขาบอกสุนัขที่ใช้ในสงครามเนี่ยยังฝึกสมาธิเลย
เดี๋ยวนี้มีจริงๆค่ะ
นะครับ
ฝึกโยคะสำหรับสุนัขจริงๆ คือได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่ามันไปถึงขนาดสัตว์เลี้ยงแล้วว่าเจ้าของเนี่ยฝึกโยคะแล้วก็ฝึกกับสัตว์เลี้ยงตัวเองไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่าสนใจค่ะว่าแล้วทำไมนะคะ
เออ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ชาวตะวันตกถึงหันมาสนใจกันเยอะขนาดนี้นะคะ
อือฮึวันนี้ครับชีพจรโลกเราคุณวีนารัตน์ไปที่สวนโมกไปพูดคุยกับคนที่ทำสมาธิคนที่ทำโยคะรวมไปถึงสัตยาศัยด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นโรงเรียนนะคะที่ลพบุรีแล้วก็มีการเรียนการสอนเนี่ยที่ไม่เหมือนใครจริงๆ
อือฮึ ครับ
คือแทรกนะคะการทำสมาธิการที่มีความรักความเมตตาในจิตใจให้กับเด็กๆและเชื่อไหมคะว่าจุดมุ่งหมายของโรงเรียนเนี่ยคือการทำให้เด็กเป็นเด็กดี
ครับ อือฮึ
นั่นคือที่ตั้งแต่ความดีเนี่ยจะนำไปสู่ความเก่งเองเป็นไปได้ยังไง
อีกสักครู่ครับ